มาดูการเตรียมความพร้อมในการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนนะคะ จังหวัดนราธิวาสได้เตรียมความพร้อมในการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสประชุมคณะกรรมการดำเนินโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายฉัตรชัยอุตสาหะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสรองเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสเจ้าคณะอำเภอหัวหน้าส่วนราชการและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยกำหนดจัดโครงการดังกล่าวระหว่างวันที่ สอง เมษายน ถึงวันที่ หก พฤษภาคม รวม สิบเจ็ด วัน ณ วัดที่จังหวัดกำหนดค่ะ
สำหรับจังหวัดนราธิวาสกำหนดจัดพิธีอุปสมบทที่วัดทองดีประชารามอำเภอสุไหงโกลกมีเด็กและเยาวชนเข้าร่วมบรรพชาจำนวน เจ็ดสิบสาม รูปครับ